ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับแม่มดจากดาวพุธในตอนที่เก้านั่นเองครับผม ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะคาดการผิดนะครับว่าโอมันดวลกันในตอนนี้เลยนะไม่ใช่แบบรอไปอีกตอนหนึ่งแล้วมันค่อยดวลกันนะครับสุดท้ายมันดวลกันในตอนนี้ครับผมและก็ชนะด้วยวิธีโบราณโบราณก็คือพลังแห่งมิตรภาพระหว่างเพื่อนพ้องอีกแล้ว <laughs> ซึ่งอ่ะตอนนี้นะครับหลักเกณฑ์ง่ายๆสืบเนื่องจากตอนที่แล้วเลยก็คือไอชาดิกมันต้องการที่จะ ครอบครองกันดั้ม มันเลยทำการออกกฎโรงเรียนก็ไม่รู้ว่ามันมีอำนาจอีท่าไหนมันถึงออกกฎได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วชาดิกก็คาดการไว้อยู่แล้วว่าทางฝ่ายมิโอริเน่ต้องไม่ยอม ก็เลยต้องดวลกันตามหลักสูตรครับผม แล้วชาดิกนะครับมันก็ ชาดิกกับคณะฮาเลมทั้งหกคนนะครับก็ได้ทำการรวมหัวกันพร้อมกับหุ่นรุ่นใหม่ ไม่ใช่หุ่นรุ่นใหม่หรอกหุ่นรุ่นเก่าแล้วแต่ว่ามันใช้ปราบพวกกันดั้มได้ ก็มารวมตัวกันซึ่งฝ่ายนางเอกนะครับก็ไม่มีหุ่นพอ ก็เลยต้องไปยืมหุ่นจากบริษัทของไอเอรัน และก็ได้ยืมมาแบบหุ่นรุ่นกระจอกกระจอกนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็คือตอนนี้นะครับพี่กูเอลได้รับการติดต่อจากพ่อแล้ว ให้ไปดูแลบริษัทลูก แต่พี่กูเอลเหมือนจะไม่ยอมนะครับก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมพี่แกหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ และการดวลกันนี่ก็เป็นหกต่อหกครับแน่นอนหุ่นของกลุ่มนางเอกประสิทธิภาพต่างกันนักบินก็ต่างสุดท้ายเละ โดนเก็บห้าเครื่องอย่างรวดเร็วก็เหลือแค่เครื่องนางเอกที่โดนอาอาวุธยุทโธปกรณ์ในการปิดการทำงานของเครื่อง กันดั้มไปนะครับทำให้ไม่สามารถขยับได้ แต่ว่าด้วยพลังแห่งมิตรภาพระหว่างหุ่นทั้งสองคนกับคนขับอีกแล้ว ทำให้สามารถ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เก็บ กลุ่มฮาเลมของพี่ชาดิกไปได้นะครับ แต่พี่ชาดิกก็เกือบจะชนะแล้วแต่ว่าหุ่นของทางพวกจูจูนะครับก็สามารถเอาชนะ สามารถยิงใส่ชาดิก สามารถชนะชาดิกมาได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ดวลกันนานแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นดวลที่ตื่นเต้นมากที่สุดเลยนะครับในบรรดาทุกตอนนะ ถือว่าโอ้ยอมรับว่ามันตื่นเต้นนะตอนนี้ตื่นเต้นมาก นะครับก็ เราก็จะได้รู้นะครับว่านิกะนะครับเป็นคนที่ ส่งข่าวให้กับชาดิกแต่ว่าพี่เหมือนกับว่าเจ๊แกตอนหลังนี้ก็เหมือนกับไม่ค่อยจะ อันนั้นกับชาดิกแล้วก็แบบอาจจะตัดสัมพันธ์กันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ยังสงสารพี่กูเอลและตอนจบชาดิกก็ยังไปสารภาพรักกับมิโอริเน่อีกแล้ว นะครับ ก็ถือว่า ปราบหุ่นได้สามบริษัทครบเลยนะก็เหลือแต่ไอหุ่นของเดลลิงที่เราได้เห็นในเพลงเปิดนะครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี